ล่าสุดเจอผู้หญิงหมกศพอยู่ข้างทางขอดูตอนจุดเกิดเหตุก่อนนะแล้วคดีนี้ไปไปมาคุณผู้ชมฮะมันกลายเป็นเรื่องของการบงการฆ่าตอนแรกคิดว่าศพหมกป่าจุดที่เกิดเหตุคือห้าทุ่มเมื่อคืนนี้ตอนสภ.วังน้อยนะฮะคุณผู้ชมฮะในคลองชลประทานหมู่สามนี่ฮะไปเจอศพคนตายก็คือซาซ่าสภาพของซาซ่าเนี่ยคือแกโดนแทงคุณผู้ชมฮะเป็นยังไงนะเมย์มีบาดแผลทั้งตัวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะลักษณะมีบาดแผลทั้งที่ลำคอลำตัวหน้าท้องนิ้วโป้งมือขวาชันสูตรพบว่าลำคอหักด้วยมีแผลทั้งหมดในตัวห้าแผลด้วยกันค่ะ
สุดท้ายคุณผู้ชมครับเอาเปิดภาพคู่หูซาซ่าหน่อยนางมะนาวหลังจากนั้นตำรวจเองเนี่ยเขาพบว่าซาซ่าเป็นพม่านะครับทำงานอยู่ในนิคมแฟคทอรี่แลนด์แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยซาซ่าหายตัวไปยังไม่กลับที่พักจนกระทั่งพบว่าคนตายได้มีการติดต่อไปหาผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าในปายอ่องชิดคุณผู้ชมฮะตำรวจวังน้อยก็เลยไปจับเจ้าปายปายเลยบอกว่าคนสั่งฆ่าผมก็คือมะนาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมดูผังตรงนี้ตัวละครทั้งหมดที่เกิดขึ้นจนนำมาสู่คดีจ้างวานฆ่าถามว่าเกิดอะไรนางมะนาวเนี่ยเห็นบอกว่าใครติดหนี้ใครครับเมย์
เห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมะนาวติดหนี้ผู้ตายคือซาซ่า หนึ่งแสนบาทนะคะแล้วก็ผ่อนมือถือสี่เครื่องหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านของ
แป๊บนะใครผ่อนมือถือสี่เครื่อง
ก็คือทางด้านของมะนาวไปผ่อนกับซาซ่าซาซ่าเป็นคนปล่อยผ่อน
หูแล้วเอามามือถืออะไรมาตั้งสี่เครื่อง
อืม
แล้วยังไงต่อครับเมย์
หลังจากนั้นค่ะก็เลยเหมือนมีการลวงทางด้านของซาซ่าเนี่ยไปให้จุดนัดพบบอกว่าให้ไปคุยกับทางด้านของในปายเพื่อจะเคลียร์หนี้สินแต่จริงๆแล้วคือให้ในปายเนี่ยไปจัดการฆ่านางซาซ่าค่ะ
โอ้ยตายแล้วล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวขอดูวงจรปิดก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวก่อนค่อยฟังคำรับสารภาพเนี่ยนะว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
วงจรปิดซิเมย์เป็นยังไงบ้าง
วงจรปิดจะเป็นก่อนที่จะเกิดเหตุค่ะก็คือเก้ามีนาคมตอน สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเนี่ยนะคะนางมะนาวเนี่ยได้ลงมาจากหอเพื่อที่จะเดินทางไปรับผู้ตายจะไปให้ในปายเนี่ยลงมือฆ่าในที่จุดเกิดเหตุนั่นเองค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะวินาทีเกิดเหตุนะคะจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของซาซ่าเนี่ยพอไปถึงจุดที่เกิดเหตุเพื่อที่จะไปพูดคุยกับในปายปรากฏว่าซาซ่าเนี่ย มีการต่อสู้เพราะว่าในปายมีการเอามีดออกมาซาซ่าก็เลยมีการดึงมีดจากเอวในปายแล้วก็แย่งมีดกันก่อนที่ถูกซาซ่ากัดมือในปายแผ่นที่สองค่ะในปายก็เลยแย่งมีดแล้วแทงซาซ่าแล้วจากนั้นจับซาซ่ากดน้ำจนกระทั่งแน่นิ่งค่ะ
โอ้โห แสดงว่าจับกดน้ำเหรอ
ใช่ค่ะด้วยแทงด้วยใช่ค่ะ
แล้วก็แย่งมีดกัน โหดมาก
ค่ะซึ่งจุดที่มีการพบศพเนี่ยนะคะก็อยู่ห่างจากจุดที่มอเตอร์ไซค์ของซาซ่าเนี่ยตกคลองอยู่ประมาณหกเมตรด้วยกันค่ะก็เป็นจุดที่เกิดี
ม เสียงของล่ามคุยกับทางด้านของใครนะครับเมย์
ล่ามได้คุยกับทางด้านในปายผู้ก่อเหตุค่ะ
นี่เอาลองฟังเสียงดูหน่อยฮะ
มีการสร้างเรื่องขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เลยตอนนี้คือสรุปมาแล้วคือไม่ได้เกี่ยวข้อง
ไม่ได้เกี่ยวข้อง
ทั้งหมดที่เขาสรุปมาคือเรามาได้จากทาง
ทีมงานไปเปิดให้ถูกก่อนฮะผู้ก่อเหตุที่โรงพักครับภาพผู้ก่อเหตุที่โรงพัก ประเด็นก็คือวันนี้คุยกับผู้ก่อเหตุก่อนนะฮะ
ค่ะ
นี่เอาเปิดเสียงฮะ
เขากลัวว่าแบบว่าผู้หญิงอะคนตายเขาตะโกนอยู่เขากลัวว่าเดี๋ยวคนมาเห็นเขาก็เลยเหมือนลากลงไปข้างทาง ตอนที่ระหว่างที่เขาคุยกันอะเขา ผู้หญิงอะโวยวายเสียงดังตอนที่ลงไปข้างทางแล้วเห็นเขาเขาตะโกนเสียงดังเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวคนมาเห็นได้ยินเสียงเขาก็เลยจับกดน้ำพอเอาน้ำกดเสร็จแล้วเขาลากไปอยู่ในพงป่าหญ้าเสร็จแล้วเขาเอามอเตอร์ไซค์ผลักลงไปแล้วเขาก็เลยกลับบ้านเดินกลับบ้านเลยเขามีมีดเหน็บเอวไป ระหว่างที่ทะเลาะกันเขาก็จับเอวจับเนี้ยพอจับได้ผู้หญิงแย่งมีดมาก็แย่งไปแย่งมาแบบนี้มันมีปัญหาเรื่องเงินกันคือผู้หญิงยืมเงินเขาไว้ห้าพันบาทเสร็จแล้วเขานัดกันเพื่อจะมาเจอตรงนี้แต่เขาอะเดินมาถึงก่อนผู้หญิงตั้งนานแล้วผู้หญิงมาทีหลัง พอมาถึงเสร็จปุ๊บก็ผู้หญิงก็ยึดโทรศัพท์เขาแล้วก็เช็คโทรศัพท์เสร็จแล้วก็ลบข้อมูลทิ้งแล้วก็เฟี้ยงโทรศัพท์เขาแตกแล้วก็เหมือน
ทำไมการรับสารภาพของผู้ชายมารับคล่องปรือขนาดนี้เนี่ยนะฮะเล่าเป็นฉากๆเหมือนกับการฆ่ากันโดยการแทงจับกดน้ำเป็นเรื่องปกติไหนเปิดภาพตอนที่เขาพานางมะนาวใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเป็นภาพนิ่งให้เปิดเต็มจอหน่อยเพราะตอนนี้นางมะนาวโดนสอบอยู่นะฮะที่เป็นภาพวิดีโอเคลื่อนไหวแต่ภาพนิ่งภาพนี้จะเห็นเป็นอะไรครับ
ค่ะ คือตำรวจพามะนาวไปหาโทรศัพท์ผู้ตายที่หายไปเพราะว่าก่อนที่จะเสียชีวิตผู้ตายเนี่ยมีทรัพย์สินอยู่ในตัวคือโทรศัพท์มือถือสามเครื่องที่ซื้อมาใหม่จะเอาไปให้เพื่อนร่วมชาติผ่อนแล้วก็มีเงิน สองพัน บาทนะคะที่อยู่ในตัวผู้ตาย
อ๋อ แสดงว่าซาซ่าทำงานก็คือโดยการขอไปกู้เงินนางมะนาวเพื่อเอามือถือไปปล่อยให้เพื่อนเช่าต่อผ่อนต่ออย่างเงี้ยหรือเปล่าเมย์
อ่า ค่ะ คือจริงๆมะนาวอ่ะมาติดค้างหนี้ของผู้ตาย
เอามะนาวขออภัยมะนาวเออ
มะนาวมาติดค้างหนี้ผู้ตายแต่เหมือนกับว่าผู้ตายเนี่ยคงมีการปล่อยมือถือให้ทางด้านของคนอื่นเนี่ยผ่อนเพราะว่ามะนาวก็ไปผ่อนกับผู้ตายสี่เครื่องด้วยนะคะแล้วก็ยืมเงินผู้ตายมาหนึ่งแสนด้วยก็เลยมีการจัดฉากให้ในปายมาฆ่าเพื่อจะล้างหนี้
อืม
เออแล้วอันเนี้ยเอามาค้นหาโทรศัพท์มือถือที่อยู่ในตัวของผู้ตายที่มะนาวเอาไปทิ้งไว้เพื่อที่จะกลบหลักฐานค่ะ
ล่าสุดวันนี้หลังจากที่เพื่อนชายใช่ไหมที่ร่วมกันจับกดน้ำวันนี้ทีมข่าวได้คุยกับพี่สาวคนตายเราได้ไปสอบถามทางพี่สาวเนี่ยก็คือคุณดาเพราะว่าที่สภ.วังน้อยตำรวจเขาไปจับมาหมดแล้วนะฮะคุณดาเองเนี่ยซึ่งเป็นพี่สาวคนตายบอกกับทีมข่าวว่าน้องสาวไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับผู้ก่อเหตุแต่นางสาวมะนาวใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
นางสาวมะนาวเป็นเพื่อนสนิทน่าจะรู้จักและสัมพันธ์กับผู้ก่อเหตุ
อืม
ก็ตรงตามผังเพราะไปมะนาวคือมะนาววานปลายให้ไปจัดการ
อืมใช่ค่ะ
พอดีน้องสั่งพังไอ มีความสัมพันธ์กับชื่อน้องมะนาวอะค่ะเด็กน้องผู้หญิงอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ไม่ได้ไม่ไม่ ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับน้องผู้ชายอะค่ะย่าเราไม่มีการยืมเงินค่ะไม่เคยยืมเงินกับใคร
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วคือเขาหายตัวไปตั้งแต่เมื่อไหร่วันไหนคะ
ตั้งแต่เมื่อวานออกจากบ้านไปประมาณทุ่มกว่าๆค่ะ
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจโทรไปสี่ทุ่มประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมเขาบอกว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่ามันมีรถมอเตอร์ไซค์ตกคลองอยู่ค่ะ
อืม
ค่ะทะเบียนนี้ทะเบียนนี้ค่ะ
อืม
ถามว่ารถสีอะไรสีนี้สีนี้
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยถ้าให้มันแน่ใจเราก็เลยมาดูที่สภ.วังน้อยเจอมอเตอร์ไซค์ก็
ครับสุดท้ายสภ.วังน้อยอันนี้เก่งมากจับหมดเลยจับทั้งมะนาวจับทั้งปายนะฮะเมื่อตอนเกือบสี่ทุ่มนะครับสภ.วังน้อยคุมตัวปายแล้วก็นางสาวมะนาวคนก่อเหตุทั้งสองไปคุมขังบนโรงพักหลังจากสอบปากคำนะฮะทั้งวันจนทั้งหมดยอมรับสารภาพส่วนวันนี้เราได้คุยกับล่ามใช่ไหมคือคุณโอ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณโอเองก็ยืนยันว่าไอ้เจ้าปายเนี่ยมันไม่ได้มีสัมพันธ์อะไรกับคนตายถูกไหมฮะแต่เห็นบอกว่าหลักฐานทั้งหมดเนี่ยมันมีเรื่องของการแชทกันระหว่างมะนาวกับทางด้านของคนก่อเหตุคือเจ้าปาย
ค่ะ
วางแผนกันวันเสาร์เพื่อจะลวงให้ซาซ่าออกมาแล้วก็ฆ่าทิ้ง
สร้างเรื่องขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เลยตอนนี้คือสรุปมาแล้วคือไม่ได้เกี่ยวข้อง
ไม่ได้เกี่ยวข้อง
ทั้งหมดที่เขาสรุปมาคือเรามาได้จากทางแชทในมือถือของระหว่างมะนาวกับกิ๊กของเขาก็คือผู้ชาย
กับผู้ผู้ร้ายนะเขาคุยกันว่ายังไงบ้างอะ
ผู้ร้าย เขาคุยในแชทที่เขาคุยกันเริ่มแรกเลยคือเมื่อวันเสาร์ที่คุยกันแล้วก็นัดมาฆ่าวันอาทิตย์เลยก็คือเริ่มแรกที่คุยกันเนี่ยเขาวางแผนมาหลายช็อตมากๆช็อตที่จับใจความได้คือมีการปรึกษากันก่อนผู้หญิงมะนาวเนี่ยถามกับผู้ชายว่าที่ห้องที่หอพักที่เธออยู่เนี่ยมีห้องว่างไหมถ้าว่างเขา ทำทีว่าเหมือนมาเก็บหนี้เก็บตังในหอพักตรงนี้นะแล้วก็จะเอาเขาผลักเขาไปในในห้องแล้วก็ปิดปิดปากฆ่าตรงนั้นเลยให้จบสิ้นไปเลย ทีนี้ผู้ชายก็บอกว่าไม่มีห้องว่าง เขาก็เลยคุยอีกว่าจะไปฆ่าที่ห้องผู้หญิงเลยว่าผู้หญิงอยู่ตัวคนเดียวทีนี้ผู้ชายก็บอกว่าจะเป็นไปได้เหรอเพราะว่ามันมีกล้องวงจรปิดเยอะนะอ่าก็เลยไม่สามารถที่แบบว่าจะเป็นไปได้อีกรอบนึงเขาก็เลยนัดไปวันอาทิตย์นะคะเขาช่วงกลางวันเขาก็นัดผู้ชาย มะนาวกับกิ๊กเนี่ยค่ะตามไปดูจุดที่เขาจะไปฆ่ากันจริงๆพอเขาไปดูแล้วสรุปได้ว่าโอเคจะฆ่ากันตรงนี้ในระหว่างนี้มีการสื่อสารตลอดว่าตอนนี้อ่าอย่างชาชาคนที่จะตายเนี่ยเขาก็จะไลน์บอกกับมะนาวว่าลงมาหรือยังก็คือลงจากหอมาหรือยังอะไร
คุณผู้ชมฮะฟังล่ามพูดโคตรเหี้ยมเลยนะฮะ
อืม
ไหนเปิดภาพสองผัวเมียคู่นี้หน่อยฮะจริงๆมันเป็นกิ๊กกันนะฮะแต่เป็นกิ๊กกันก็ต้องได้กันนั่นแหละเปิดภาพสองผัวเมียเรียกว่าผัวเมียได้แล้วนะฮะเจ้าปลายกับทางด้านของมะนาว
ค่ะ มะนาว
คุณผู้ชมล่ามเล่าให้เราฟังนี่เหี้ยมมากนะฮะคุยกันว่าจะฆ่าในห้อง
อืม
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คนอยู่ไม่มีห้อง
ค่ะ อืม
จะไปฆ่าอีกห้องหนึ่งมีกล้อง
อืม
เอาอย่างนี้เดี๋ยวลวงออกมาเลยนะให้มะนาวแล้วเดี๋ยวให้กิ๊กไอ้ปลายเนี่ยจากการแทง
ค่ะ
เฮ้ยนี่มันฆ่าคนในบ้านเราง่ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นี่ฮะ แต่ว่าสุดท้ายตำรวจโรงพักอะไรนะ
โรงพัก เอ่อ
โรงพักอะไรนะ วังทองป่ะ
อยุธยา เดี๋ยวนะคะ
ใช่ไหม เดี๋ยวต้องเอ่ยชื่อโรงพักให้
สภ.วังน้อยค่ะ
อ๋อวังน้อยวังน้อยวังน้อยก็คลี่คลายจนได้
ค่ะ
นี่ เพราะฉะนั้นวังน้อยจับได้เลย
อืม
ขนาดว่ามันลวง
ใช่
กำลังจะถามใช่ไหมแล้วจะแวะไปรัตนาธิเบศร์ไหมใช่
<laughs>
ทำไมรัตนาธิเบศร์ไม่ได้
เออ
วังน้อยคดียากนะวังน้อยยังเจอเห็นไหมขนาดมันแอบแชทกันในมือถือวังน้อยยังไปหาจนเจอรัตนาธิเบศร์กล้องหลาเลยไม่เจอ
เออ
นี่ฮะ